นี่คือการรอคอยนะคะทุกคน รอชมข้างในว่าจะมีอะไรให้ดูบ้าง ก็ที่นั่งก็จะไม่เยอะนะคะ พอประมาณ พอดีมาถึงปุ๊บก็มีที่นั่งได้เลย อ่า lucky day ของเรา เพราะว่ามีแขกพิเศษก็คือคนนี้นะคะ อยู่ด้วยกันเขาก็เลยดึงกระชากมาเลย คุณคุณต้องเข้าไปนะ เออ เข้าไปเข้าไปด้วยกัน เอามาด้วยกันเหรอก็ถาม เราก็ต้องตอบว่าใช่สิ ให้เขาเข้าไปโดดเดี่ยวเดียวดายก็เจอแน่นอนเลยสองชั่วโมงนะคะทุกคน The show พุท <laughs> รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการเข้าชมเหมือนกันเพราะพี่ๆเขาบอกว่าถ้าข้างในเต็มนะคะ นี่เลยค่ะ สถานที่เสิร์ฟแล้วก็ต้องดูทางจอทีวีอย่างเดียว นั่นคือที่ชมนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเตรียมพร้อมเวลาเรามาถึงที่นะคะ ห้ามนำเครื่องดื่มเข้าไปทานข้างใน เพราะว่าถ้าอาจจะเป็นไปได้คือเราทำหกเลอะเทอะ แล้วเจ้าหน้าที่ทุกท่านต้องมาทำความสะอาดให้เรานั่นเอง ก็คือควรระมัดระวัง คือข้อข้อข้อห้ามเลย ข้อห้ามเลย ถ้าจะกินกินข้างนอกอย่าเข้าไปกินข้างใน ช่วงระยะเวลาการแสดงก็คือว่าเราต้องดูโชว์ต่อไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะโอเค เตรียมพร้อม โอเคแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะทุกคน ไปละ